ครับ สวัสดีครับ เราจะมาต่อกันในหัวข้อที่ชื่อว่า suffixes นะครับ ตรงนี้นะฮะ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่ามันมี สอง อันนะครับ ก็คือ หนึ่ง คือเป็น prefixes หรือว่า prefix ที่เติมด้านหน้าคำนาม เติมด้านหน้าคำใดๆก็ตามนะครับ แล้วในข้อนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของ suffixes ที่พูดง่ายๆคือมันเติมด้านหลังนะครับ ตัวนี้นะครับตรง root หรือว่า suffix เนี่ยนะครับคือบริเวณด้านหน้าทั้งหมดในเอกสารนะครับ ถ้าดูสังเกตนะครับจะมีหัวข้อชื่อว่า noun suffixes พูดง่ายๆคือเติมคำใดๆก็ตามในนี้นะครับ แล้วจะกลายเป็นคำนามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า tion fication ment dom ลงมาเรื่อยๆครับนะฮะวันนี้การเรียนเรื่องนี้ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปลงรายละเอียดมากนักนะครับ ตั้งเป้าหมายว่าเรื่องนี้การเรียนรู้เรื่องของเรื่องนี้คือเรียนแล้วรู้ทันทีครับว่าคำนี้เป็นคำนามนะครับ การเติมคำใดๆก็ตาม มันจะทำให้ความหมายนั้นแปลว่าแบบการหรือความหรืออื่นๆครับ โดยส่วนมากจะแปลว่าการหรือความนะครับ ดังนั้นเราจะสังเกตเห็นนะครับตรงนี้นะครับ ถ้าดูเนี่ยนะครับจะสังเกตเห็นว่าจะมีคำว่า tion tion และ ment และ dom และ nce หรือ al นะครับ โดยที่ตัวไฮไลท์หรือวงกลมไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าต้องการให้ดูว่าไอ้พวกนี้ควรจะจำนะครับ อะไรแบบนี้นะครับ ในวันนี้ไม่ต้องอะไรมากครับ เราสังเกตว่าถ้ามี tion มันจะเป็นคำนามทันที แปลว่ามันมาจากว่า permit ครับผม permit นะ ที่แปลว่าอนุญาตนะครับ พอเราเติมคำว่า permission มันก็แปลว่าการอนุญาตนะครับ การอนุญาต เป็นคำนาม หรือเจอคำว่า clarification ก็เป็นคำนาม เพียงแต่มันจะต่างตรงตัว s กับตัว t เฉยๆนะครับ assignment เป็นคำนาม freedom เป็นคำนาม และตรงนี้ก็เป็นคำนามนะครับ ขอเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงนะครับ นอกจากคำว่า a n a a n c e แล้วนะครับ ก็อาจจะมี e n c e เช่นเดียวกันนะครับอ่ะเดี๋ยวอาจจะเพิ่มเติมตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับ อย่างเช่นคำว่า commission นะครับ ที่หลายๆคนน่าจะรู้จักที่มันแปลว่าการเหมือนแบบค่า commission ก็คือค่านายหน้าอะไรประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเจอ vision นะครับ ที่หมายถึงว่าวิสัยทัศน์หรือว่ามุมมองนะครับ แต่ว่าเป้าหมายก็คือว่าเห็นชั่นแล้วรู้ว่าเป็นคำนามก็พอนะครับ หรืออีกคำหนึ่งนะครับที่หลายๆคนรู้จักก็อย่างเช่นคำว่า nation นะครับ หรือว่าคำอื่นๆอีกมากมายนะครับ ถูกไหมครับ nation qualification นะครับ uh, television อะไรพวกนี้นะครับ ลงท้ายด้วย tion แล้วเป็นคำนามนะครับ หรือเราเจอคำว่า assignment นะครับ อาจจะนึกถึงคำว่า measure measure แปลว่าวัดอ่ะโทษทีครับอ่ะถูกถูกต้องแล้วครับ measure แปลว่าวัดนะครับ เติม ment เข้าไป ก็ทำให้ทราบว่าคำนี้นั้นเป็นคำนามนะครับ หรือเจอ freedom ที่แปลว่าความอิสระ เราเติมคำว่า bore b o r e boredom ก็เป็นคำนามแปลว่าความเบื่อนะครับนั่นเอง assistance หรืออาจจะเจอคำนี้ครับที่เราเขียนว่า defense นะครับ defense ซึ่งลงท้ายด้วย nce แบบนี้เป็นคำนามครับ ดูจาก suffix ของมันก็คือตัวนี้นะครับ uh, withdraw คำนี้นะครับขออนุญาตนะครับวงกลมนิดนึงนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับคำนี้นะ al เนี่ยนะครับ ดอกจันไว้เลยครับ โดยปกติแล้วมันจะเป็น adjective แต่ว่าในในเนี้ยนะครับ มันจะมีไม่กี่คำครับประมาณ สิบถึงสิบสอง คำหรือราวๆนี้นะครับ ที่เติมแล้วมันจะกลายเป็นคำนามนะครับ ก็จะมีคำว่า withdraw ที่แปลว่าการถอนนะครับ withdraw มันมาจากอถอนเงินนะครับ ถอนกำลังอะไรพวกนี้ เติม al เข้าไปเมื่อไหร่ทำให้กลายเป็นคำนามทันทีนะครับ ลองยกตัวอย่างสั้นๆนะครับ ตรงนี้อาจจะมีคำว่า refuse นะครับ ลองยกตัวอย่างมาสักปกติเติม e ถูกไหมครับ เราตัด e ทิ้งแล้วเติม al กลายเป็นคำนาม แปลว่าปฏิเสธนะครับ การปฏิเสธ เราเจอคำว่า approve นะครับ ที่แปลว่าแบบเหมือนอะไรครับ ตกลงเห็นด้วยนะครับ อนุมัติพวกนี้เติม e ถูกไหมครับ ตัด e ทิ้งแล้วเติม al กลายเป็นคำนามครับ เราเจอคำว่า arrive นะครับ มี e ตัด e ทิ้งแล้วเติม al แปลว่าการมาถึงนะครับ หรือว่าถ้าเป็นในสนามบินก็แปลว่าขาเข้านั่นเองนะครับ เราไปเจอคำว่า propose นะครับ p o s e ตัดตัว e ทิ้งแล้วเติมอะไรครับ เติม al proposal แปลว่าการนำเสนอการเสนอครับ ประมาณนี้นะครับ นี่คือตัวอย่างของคำว่าลงท้ายด้วย al แล้วกลายเป็นคำนามนะ โดยปกติจะเป็น adjective นะครับ ถัดมาเรามีคำว่าอ่ะเราลองไฮไลท์ต่อนะครับคำว่าอะไรบ้างนะฮะ ก็ดูครับ ity หรือ ty hood ness er อ่ะโทษทีครับ ry ship แล้วก็ tude นะครับ พวกนี้ลงท้ายแล้วกลายเป็นคำนามเช่นเดียวกัน โดยคำแรกเช่นคำว่า equality เราก็สังเกตนะครับ ก็จะเป็นคำนามถูกไหมครับ childhood ก็จะเป็นคำนาม weakness ก็จะเป็นคำนาม ry re ก็เป็นคำนาม ship ก็เป็นคำนาม jude ก็เป็นคำนาม แค่นั้นเองครับ เสร็จแล้วนะครับเราสังเกตคำว่า hood นิดนึงนะครับ ตรงนี้ขออนุญาตเขียนเพิ่มเติมนะครับว่าถ้าเราเจอคำว่า hood มันจะมีความหมายประมาณว่าวัยหรือละแวกนะครับ ถ้าเราแปลครับ childhood คงไม่ได้แปลว่าละแวกเด็กนะครับ แต่แปลว่าวัยเด็กนั่นเองนะครับ ถูกไหมครับ หรือถ้าเราเจอคำว่า neighborhood ก็คงไม่ได้แปลว่าวัยบ้าน ก็คงจะแปลว่าละแวกหรือแถวบ้านเรานั่นเองนะครับ แล้วก็เพิ่มเติมได้นะครับมาเรียน หรือเราเจอคำว่า ness ครับ สมมุติเจอคำว่า illness นะครับ ก็ใส่ลงไปได้ครับ illness goodness อย่างอื่นมากมาย delivery นะครับ category ที่แปลว่าประเภทนะครับ แยกประเภท category category ก็ได้ ownership ownership แปลว่าความเป็นเจ้าของใช่ไหมครับ หลายๆคนน่าจะเคยรู้จักคำว่า leader leader หมายถึงผู้นำใช่ไหมครับ leadership เติม ship เข้าไปแปลว่าอะไรครับ แปลว่าภาวะผู้นำนั่นเองนะครับ หรือว่าท่านเจอคำต่อไปนะครับ aptitude ก็ลงท้ายแล้วกลายเป็นอะไรครับ เป็นคำนามเหมือนกันนะครับ แปลว่าความสามารถนะครับ aptitude หรืออาจจะเคยเจอคำว่า gratitude นะครับ ที่แปลว่ากตัญญูก็ได้นะครับ หรือการสำนึกบุญคุณก็เป็นคำนามเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นถ้าใครไม่ทันหน้านี้นะครับ สามารถแคปหน้าจอ แล้วเดี๋ยวดูหน้าถัดไปได้ครับ ลองสังเกตในหน้าที่ เจ็ด นะครับ หน้าที่ เจ็ด ของเรานะฮะจะมีคำศัพท์นะครับ ตรงสีเหลืองนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะแบ่งไว้ว่ามันก็เป็นสิ่งที่ควรจำนะครับ โดยที่เราเจอคำแรกคือ ism นะฮะ ism ตัวนี้นะครับ ขอเขียนความหมายนิดนึงนะครับ ถ้าลงท้ายด้วย ism จะมีความหมายประมาณว่าลัทธิหรือระบบบางอย่างนะครับ เช่นคำว่า liberalism นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะแปลว่าแบบเสรีนิยมนะครับ แต่ว่าลงท้ายแล้วเป็นคำนามนะ แปลไม่ออกไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้สนใจว่าจะแปลออกหรือไม่ แต่เราสนใจว่าลงท้ายแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำพวกนี้สี่คำก่อนละกันนะฮะ ลงท้ายแล้วกลายเป็นคำนามนะครับ หรือว่า noun นั่นเองนะ เราก็จะใส่ลงไปครับว่าเป็น noun นะเอาเท่านี้ก่อนเนาะ liberalism ลงท้ายด้วย ism เนี่ยจะแปลว่าเกี่ยวกับลัทธิใช่ไหมครับ ดังนั้นคำแรกก็จะแปลว่าเสรีนิยมนะครับ ที่จะค่อนข้างชอบอะไรที่โมเดิร์นที่ตรงข้ามกับอะไรที่แบบโบราณ หรือว่าเป็นไม่ใช่อนุรักษ์นิยมนะครับ หรือเจอคำว่า racism นะครับ ก็เป็นคำนามครับ โดยดูจากคำว่า ism นะ ซึ่งคำนี้มาจากคำว่า race ครับ ที่แปลว่าเชื้อชาติ หรือ racist ที่แปลว่าเหยียดการเหยียดเชื้อชาติ เพราะฉะนั้นโทษทีครับ เหยียดเชื้อชาติ พอมาเป็น racism ก็คือการเหยียดเชื้อชาตินั่นเองนะครับ แล้วก็มีคำอื่นๆอีกมากมายนะครับ เช่น communism นะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ลองเติมดูตรงนี้นะครับ democracy ก็ประชาธิปไตยก็เป็นคำนามนะครับ biology นะครับ หรือว่า dormitory นะครับ อะไรแบบนี้ก็เป็นคำนามหมดเลยนะ ซึ่งอาจจะนึกถึงอะไรดีครับ analogy ครับ analogy ซึ่งแปลว่าแบบการเปรียบเปรยหรือว่าการเปรียบเทียบนะครับ อุปมาอุปไมยอะไรพวกนี้ ถัดไปไปดูนะครับใน dormitory นะครับ ก็คือหอพักถูกไหมครับ ทีนี้ตัวสีฟ้าทั้งหมดนะ ตัวนี้ให้ทำปีกาไว้นะครับ เวลาเจอคำใดๆก็ตามที่ลงท้ายด้วย er er or หรือ ness หรือ ar จนไปถึงคำว่า ent หรือ ist ลงท้ายแล้วจะกลายเป็นคำนาม ซึ่งจะนิยมแปลว่า นัก ผู้หรือคนนะครับ เช่นคำว่า waiter เด็กเสิร์ฟใช่ไหมครับ waitress ก็หมายถึงอะไรครับ เด็กอ่าโทษทีครับ writer แปลว่านักเขียน waitress คือเด็กเสิร์ฟผู้หญิงนะครับ translator liar nominee นะครับ เห็นไหมฮะ ลงท้ายด้วยพวกนี้เป็นอ่าเป็นคำนามหมดเลยนะครับ ลองดูคำแรกนะครับ writer หรือ waitress นะครับ ตรงนี้มีอะไรบ้างที่เราจะเลือกเขียนขึ้นมา เช่นคำว่า uh, interpreter นะครับ interpret แปลว่าตีความ พอเราเติม interpreter เข้าไป แปลว่าล่ามครับ ในขณะที่คำว่า translator แปลว่านักแปลนะครับ เป็นคำนามเช่นเดียวกันนะครับนะฮะ หรือเราอาจจะเคยเจอคำว่า doctor D O C T O R ครับ แปลว่าหมอ liar แปลว่าคนโกหกนะครับ ก็เป็นคนอยู่ดีนะครับ หรือผมเคยเจอคำว่าอะไรครับ คำอื่นๆนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับเนาะ หรือว่า nominee นะครับ สมมติเจอคำว่า nominee ก็เป็นคน เจอคำว่าอ่า m อะไรครับ employee ก็เป็นคนนะครับ pedestrian ก็แปลว่าอะไร ก็แปลว่าคนเดินถนนนะครับ ถูกไหมครับ หรืออาจจะเคยเจอคำว่า physician นะครับ ที่แปลว่าแพทย์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ หรือเจอ novelist หรือเจอคำว่า tourist ที่แปลว่านักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นคน หรือเราเจอคำว่า participant ที่แปลว่ามาจาก คือคนเข้าร่วมนะครับ มาจากว่า parti อะไรครับ participate อันนี้ก็เป็น verb นะครับ ถูกไหม หรือเราเคยเจอคำว่า apply apply เป็นคำนามอ่าเป็น verb ใช่ไหมครับ ที่แปลว่าสมัคร พอเราบอกว่าผู้สมัครก็จะใช้คำว่าอะไรครับ ผู้สมัครก็ใช้คำว่าอ่า app จาก apply ก็กลายเป็น i นะครับ เป็น applicant นี่คือผู้สมัครครับ เห็นไหมครับ ดังนั้นลงท้ายคำพวกนี้จะเป็นคำนาม แค่นั้นแหละนะครับ เป้าหมายเรื่องนี้คือ เราเห็นคำว่า tion เราเห็นคำว่า hood เราเห็นคำว่า er เราเห็นคำว่า ship เป็นคำนามนะครับ เราเห็น ee หรือ ar หรือ or เป็นคำนาม และอาจจะเป็นคนด้วยครับ ถัดไปครับเราไปดูหน้านี้นะครับ ข้างล่างล็อกนี้ครับ ใช้ในความหมายว่าอะไรบ้าง ลงท้ายด้วยพวกนี้แล้วกลายเป็น verb นะครับ เป็น verb นะครับเนาะ verb suffixes เสร็จแล้วนักเรียนเห็นอะไรนะครับตรงนี้ครูขอสลับนิดนึงนะครับ เพื่อความคล้องจองนะครับ แต่ว่านักเรียนไม่สลับก็ได้นะครับ ลองอ่านตามที่บ้านนะครับ มีคำว่า ice ify ate n อ่ะ again ice ify ate n เติมแล้วกลายเป็น verb กริยา อ่านพร้อมกันครับ ice ify ate n เติมแล้วกลายเป็น verb หรือกริยานั่นเองนะครับ คำใดๆก็ลงท้ายด้วยที่ลงท้ายด้วย ice ify ate n เติมแล้วกลายเป็น verb กริยานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเคยเจอคำว่า memory นะครับ memory แบบนี้ ก็พอเปลี่ยนเป็น ize หรือ ize เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น verb นั่นเองนะครับ เห็นไหมฮะ หรือเราเคยเจอคำนี้ครับ ify motivate en ลงท้ายพวกนี้เป็น verb เป็น verb หรือกริยานะครับ ตัวอย่างมีเพียงเท่านี้ไม่พอครับ เราลองมาดูคำว่า energize ก็เป็น verb ครับผมนะฮะ เห็นไหมครับ หรือเจอคำว่า apologize ที่แปลว่าขอโทษก็เป็น verb นะครับ เจอคำว่า simplify ก็เป็น verb ครับ เจอคำว่า purify ก็เป็น verb ครับ ที่เหลือ สองคำนี้หาเอง เคยบอกไปแล้วนะครับ ถ้าต้องการทราบคำว่าคำใดก็ตามที่ลงท้ายด้วย ify ก็พิมพ์ ify บวกคำว่า suffix เข้าไปใน Google ต้องการทราบคำว่า en ก็บวก sub อะไรครับ suffix เข้าไปใน Google นะครับนะฮะ อันนี้จบนะครับเนาะ ice ify ate n เติมแล้วกลายเป็น verb กริยา หรืออะไรครับ หรือ adjective นะครับ ลองดู adjective ใช้ขยายคำนาม หรือวางไว้หลัง verb to be นะครับ ตัวที่สี่เหลี่ยมหมายถึงช่วยจำด้วยนะครับ ตัวอื่นอาจจะไม่ค่อยเจอเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้หมายถึงเจอบ่อย ความหมายใครอยากใส่ใส่ได้ แต่ว่าถ้าไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ เพราะว่าให้รู้ไว้ว่าเติมแล้วเป็น adjective ก็พอนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำว่า able able นะครับ ตรงนี้ครูขอขอแบบไปเลยนะครับเนาะ ลงท้ายด้วย able ลงท้ายด้วย ial ลงท้ายด้วย ant ลงท้ายด้วย ary ลงท้ายด้วย net ลงท้ายด้วย ed ลงท้ายด้วย full เป็น adjective ทั้งหมดครับเราก็ไล่เขียนลงไปก่อนนะครับ adj adj ประมาณนี้นะครับนะฮะตัวหนังสือเนี่ยเขียนให้ให้เราอ่านออกนะครับ ก็โอเคแล้วแล้วก็เขียนเป็นคำก็พอแล้วนะครับอ่ะเนาะทีนี้มันจะมีคำว่าอะไรบ้างนะครับ eligible eligible ตัวนี้นะครับนักเรียนครูขอบอกเลยครับ มันแปลว่ามีคุณสมบัติที่เหมาะสมนะครับ มีคุณสมบัติครับ เราอาจจะเติมพวก prefix เข้าไปเช่น in นะเมื่อเมื่อถ้าเราเรียนมาเราจะรู้ว่า in เนี่ยแปลว่าไม่นะครับ ซึ่งครูสอนไปแล้วนะครับ จากคำเดิมมีอะไรนะ มีอ่ามีคุณสมบัติเหมาะสม พอบอกว่า in ก็คือไม่มีคุณสมบัติครับ commercial เป็นคำนามแปลว่า โทษทีครับ เป็น adjective นะครับ แปลว่าเกี่ยวกับ การค้า แต่จริงๆคำนี้เป็นคำนามได้ด้วยนะ ซึ่งแปลว่าโฆษณานะครับ อันนั้นคนละหน้าที่กัน ignorant คือไม่รู้ครับนะครับ ตรงนี้เห็นแล้วเป็น adjective primary คือขั้นต้น fortunate educated painful เห็นแล้วเป็น adjective ทั้งหมดนะครับคำนี้นะครับ ate ก็ไฮไลท์ไว้นิดหนึ่งก็ได้ครับ เพราะว่าเราเมื่อกี้เราบอกว่า ice e f i ate n เติมแล้วกลายเป็น verb กริยา แต่มีบางประเภทที่เติมแล้วกลายเป็น adjective เหมือนกับ fortunate นะครับ ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเป็น adjective ได้ หรืออาจจะเจอคำว่า private ที่แปลว่าส่วนตัว ส่วนบุคคลก็เป็น adjective นะครับ ก็ก็ได้นะครับ หรือว่าเจอ accurate ที่แปลว่าอะไรครับ ที่แปลว่าแม่นยำ ถูกต้องก็เป็น adjective เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ทัน pause หน้าจอไว้แล้วก็ดูได้นะครับ เนื่องจากเป็นวิดีโอนะครับ ed นะครับ รวมถึงเช่นเราเจอคำว่า excited คือหลายๆ คนอาจจะเจอคำว่าเราเติม ed แล้วมันเป็น verb ใช่ไหม verb ช่องสองใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่มีบางอันที่เติมแล้วเป็น adjective ได้ด้วยนะครับ excited ก็เป็น adjective นะครับ แปลว่ารู้สึกตื่นเต้นนะครับ เคยเจอคำว่า painful เคยเจอคำว่า economic หรือ fragile fragile อ่านได้สองแบบนะ ทีนี้ถ้าเจอคำว่า ic กับ equal นะครับ equal ลองดูนะครับ ตัวอย่าง สองคำนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนมาก เช่นคำว่า economic เป็น adjective แปลว่าเกี่ยวกับเศรษฐกิจครับ เกี่ยวกับเศรษฐกิจ ในขณะที่เราใช้อีกคำหนึ่งครับ economic แปลว่าอะไรครับ ก็จะแปลว่าเกี่ยวกับเศรษฐกิจใช่ไหม แต่ถ้า economical โทษที economical ลงท้ายด้วย equal ก็เป็น adjective แต่ความหมายต่างกันนะ เป็น adjective คู่แต่ความหมายต่างกัน ข้างหน้าแปลว่าเกี่ยวกับเศรษฐกิจ ข้างหลังแปลว่า ประหยัดหรือมัธยัสถ์ครับ save โทษทีครับ save saving นั่นเองนะครับ ประหยัดนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ไม่ทันบอกได้ พวกนี้เป็น adjective ทั้งหมดครับ ในหน้าถัดไปนะครับนักเรียนครับ ing ish แล้วก็ ve นะครับ ตรงนี้นะ ก็ก็ควรจะไฮไลท์นะครับ อ่า โทษทีครับ เหมือนวงกลมหรือสี่เหลี่ยมไว้ก็ได้นะครับ คำที่ควรจำก็อย่างเช่น สี่คำนี้นะครับ แล้วก็จะมีคำว่า ous ด้วยอีกคำหนึ่งนะ เดี๋ยวขอลบตรงนี้ก่อนนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับมาเรียน ก็คือควรจะจำนะ อ่ะ อะไรบ้างล่ะครับ ลองดูนะ ถ้าบอกว่า interesting ก็ลงท้ายแล้วเป็น adjective ถูกไหมครับ อันนี้รู้อยู่แล้วใช่ปะหรือเจอคำว่า sluggish ish ive less likely ous อ่ะ เอาทีละคำก่อน Interesting เป็น adjective ing ครับ sluggish แปลว่าเฉยชานะ เป็น adjective นะครับ competitive แข่งขันเป็น adjective ดูจาก ive hopeless เป็น adjective อะไรที่ลงท้ายด้วย less นะครับ จะมีความหมายว่า without ถ้ามันเด่นๆแบบนี้เราเขียนก็ได้ครับ หรือปราศจาก มันจะตรงข้ามกับคำว่า full นะครับ ที่แปลว่าเต็มไปด้วย hopeless คือไร้ความหวัง ถ้าเราใช้คำว่า use ซึ่งแปลว่ามีประโยชน์นะครับ แต่ถ้าเติมคำว่า less เขาอ่า use คือใช้ useless คือไร้ประโยชน์หรือใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับ ก็เป็น adjective ครับ ดูจากคำว่าอะไร less business like คำนี้เป็น adjective นะครับ แต่ว่านักเรียนต้องระวังเรื่องความหมายนะครับ ปกติแล้ว business like ถ้าเราสังเกตคำนี้นะครับ หลายๆคนจะเฮ้ยเหมือนธุรกิจอะไรเงี้ย ไม่ไม่ได้นะครับ คำนี้แปลความหมายว่ามีความเหมือนแบบมีประสิทธิภาพนะครับนักเรียน คือทำงานแบบมีประสิทธิภาพ หรือใช้ในความหมายว่าแบบกระฉับกระเฉงได้ครับ คือทำอะไรคล่องแคล่วนะครับ กระฉับกระเฉงนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็คำว่า ly นะครับ หลายๆ คนเรียนมาจะทราบว่า ly นั้นนะครับ ลองเทียบกัน สอง อันนี้นะ ปกติแล้ว ly ลงท้ายคำใดจะกลายเป็น adverb เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ ly บางอันสามารถเป็น adjective ได้ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ly พวกนี้เขียนแล้วเป็น adj แต่มีไม่เยอะนะครับ เช่นคำว่า brotherly ซึ่งหมายความว่าเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าเป็น adjective ซึ่งแปลว่าเป็นพี่เป็นน้องนะครับ หรือเราเจอคำว่า friendly F R I E N D L Y ครับ friendly เป็นเพื่อนเป็นมิตรนะครับ เป็น adjective นะครับ หรือเราเจอคำว่าอะไรครับ chilly chilly ก็เป็น adj เช่นเดียวกันนะครับ แปลว่าหนาวเย็น เย็นจัดนะครับ marvelous ลงท้ายคำใดก็จะเป็น adj some ลงท้ายคำใดก็จะเป็น adj นะครับ แล้วก็ y ครับ พวกนี้ก็เขียนลงไปได้นะครับเนาะ some หรือ y นะ สมมุติเจอ marvelous ไปแล้วนะครับเนาะ humorous ที่แปลว่าตลกขบขันก็ adjective เจออ่า dangerous ก็ adjective ครับ tiresome stormy อ่าพายุใช่ไหมเหลือจะ snowy ครับที่เป็นหิมะ ก็ถือว่าเป็นอะไรครับ เป็น adjective เช่นเดียวกันนะครับ ถัดมาเอาเราเราพูดถึง adjective หมดแล้วนะครับ เมื่อกี้พูดถึง adjective สุดท้ายท้ายสุดครับ last but not least เรากำลังเจอคำว่า adverb suffixes ช่วยเขียนเพิ่มเติมนิดนึงครับว่าปกติเวลาถ้าเราใช้ adverb เนี่ยมันขยายอะไรบ้างก็ได้แก่ หนึ่ง verb สอง adjective และ สาม adverb ตัวมันเอง นี่คือสิ่งที่มันขยาย นะครับ เราเจอคำแรกคือคำว่า ly นะครับ นักเรียนครับ เจอ ly แล้วนะครับ จริงๆอาจจะถือว่า ably ably เนี่ยใกล้เคียงกันมากนะครับ ถ้าเจอ ly หรือ ably ably อ่า ibly พวกนี้นะครับ หรือ ly นั่นแหละครับ มันก็จะเป็น adverb ครับ ลองมาดูสังเกตนะครับจากฝั่งนี้นะครับ มีคำว่า uh, rapidly ซึ่งเป็น adverb adverb ขยายอะไร verb adjective และ adverb ด้านบนนะครับ suitably ad อะไรครับ adverb นะ เนื่องจากมันมีเยอะนะครับ เราก็เขียนลงไปได้เลยนะครับเนาะ suitably อาจจะเจอคำว่า com อะไรครับ com comfort ถ้า able comfortable แปลว่าเป็น adjective แต่พอ comfortably ปุ๊บ เป็น adverb ทันทีนะครับ ก็คือดูจากอะไรครับ suffix ด้านหลัง backward นะครับ ก็เป็น adverb นะครับ หรือเจอคำว่าอะไรครับ forward เห็นไหม มีคำว่า word ก็เป็น adverb เช่นเดียวกันนะครับ adverb ถัดไปครับเราเจอว่า clockwise อะไร wise wise ต้องเป็น adverb นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ถ้าหลายๆ คนเรียนมานะครับ ตั้งใจเรียนนะครับ ก็จะเจอคำที่ครูเคยสอนไปคือคำว่า anti นะครับเลือกสีนิดนึง anti clockwise นักเรียนครับ clockwise แปลว่าตามเข็มนาฬิกา ถูกไหมครับ เป็น adverb นะครับ แต่พอ anti ปุ๊บ ซึ่งแปลว่าต่อต้านเนี่ย ก็แปลว่าทวนเข็มนาฬิกา ข้างบนตามเข็มข้างล่าง ทวนเข็มนะครับ อันนี้คือ ทวนเข็มนาฬิกา ครูครับผมเคยเจอคำนี้ครับนะฮะ counter clockwise ได้ไหมครับ ได้ครับอ่า counter clockwise ก็แปลว่าทวนเข็มเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าใช้คนละแบบนะ อเมริกันกับ British แค่นั้นเองนะครับอ่ะครูครับผมเคยเจอคำนี้ครับ เพิ่มเติมนะครับคำว่า clockwise ผมเจอคำว่า likewise likewise ที่แปลว่าเป็น adverb นะครับ แปลว่าในเหมือนเหมือนกันทำนองเดียวกันนะครับ หรือเจอคำว่า otherwise นะครับ O T H E R otherwise ที่แปลว่าไม่เช่นนั้น หรือมิเช่นนั้นไม่งั้นครับ ก็ได้เช่นเดียวกัน ตัวนี้แปลว่า มิเช่นนั้นนะครับ จดไม่ทันแคปหน้าจอได้ครับผม แล้วก็หรือ pause ไว้ได้นะครับเนาะขอให้จดก็พอนะครับ เอาละนะครับ ก็อันนี้เราจะจบกันที่หน้านี้นะครับสำหรับเอกด้านหลังนะครับ ตั้งแต่ตรงนี้เก้าครูได้อธิบายไปแล้วนะครับ ให้ทำตรงนี้เติมมา verb คืออะไร noun คืออะไร adjective คืออะไร ของฟอร์มด้านหน้าต่อไปนี้ ทุกคำครับ มีทั้งหมด เก้าสิบเก้า คำนะ สาธุ เก้าสิบเก้า อะไรเงี้ยไหมเก้าสิบเก้า โชคดีนะครับ แล้วก็ทำด้านหลังนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมีเฉลยให้นะครับสำหรับเรื่องนี้สำหรับวันนี้ก็นะครับอ่ะจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ